มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปสัมผัสชีวิตของคุณลุงบุญทิ้งที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะเวลานี้เนี่ยอยู่ลำพังกับคุณแม่สองคนกลางสวนค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรได้แต่หวังเอาไว้ในใจลึกๆนะคะว่าจะมีผู้ใจบุญให้การช่วยเหลือความฝันของคุณลุงบุญทิ้งและคุณแม่จะเป็นจริงได้หรือไม่ไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชีวิตชายกลางคนชื่อบุญทิ้ง ยึดอาชีพรับจ้าง เฝ้าสวนมะพร้าว เพื่อได้มีที่อยู่ที่กิน อาศัยเพิงเล็กๆในสวนมะพร้าว จังหวัดสมุทรสงคราม มีแม่วัยชราที่ต้องเลี้ยงดู ตอนมีเรี่ยวมีแรง บุญทิ้งก็จะไปรับจ้าง เก็บมะพร้าว ได้วันละหลายร้อยบาท แต่เดี๋ยวนี้โชคชะตาเล่นตลก ให้บุญทิ้งต้องมาล้มป่วย ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ระยะที่ 4 เรี่ยวแรงหดหาย ไม่มีใครจ้างงาน ต้องอยู่กินตามมีตามเกิด กับแม่ชรา2 คน มีก็กิน ไม่มีก็อด
ต้นทีแรกเลย เราจะท้องอืดเราเคาะท้องนะปุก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 เหมือนของเพลเลยท้องอืดเราทายมันจะมีเลือดติดออกมาเลือดไหลออกมาเหมือนริดสีดวงอย่างนั้นแหละถ้ามันเจ็บมันปวดมากๆนอนกลางคืนนะอยาก หาเชือกสักเส้นหนึ่ง ผูกคอตาย
หลายๆความกลัวที่เกิดขึ้นกับบุญทิ้งทำให้พี่แหม่ม นันทวันชยาภาจิตประพันธ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด ได้เดินทางลงพื้นที่แนะนำการใช้ชีวิตของผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็ง และมอบผลิตภัณฑ์เอ็มเฮิร์บพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ให้แก่บุญทิ้งและแม่ชรา
ที่สุขภาพเราแย่ เป็นมะเร็ง มันเหมือนสายฟ้าพายุผ่าเข้ามากลางดวงใจเลยนะคะ แต่ใจเราต้องใหญ่กว่าค่ะ ทุกอย่างรักษาได้ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรแก้ไม่ได้นะคะ สู้ๆกันต่อค่ะ
คงเป็นแสงสว่างที่คลายความกังวลของบุญทิ้ง ในความกตัญญูของบุญทิ้ง จะมาพร้อมปาฏิหาริย์เสมอ วันนี้บุญไม่ทิ้งบุญทิ้งอีกแล้ว มีผู้มากด้วยน้ำใจ หอบน้ำใจ หอบความห่วงใยมาให้บุญทิ้ง และขอคุณพระคุ้มครอง ให้บุญทิ้ง ปลอดภัย หายโรค หายภัย อยู่กับแม่ไปยืนยาว และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ